สวัสดีค่ะ ค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง ทุกวันจันทร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกานะคะ ดิฉันกะละแมค่ะ
ส่วนดิฉันนีน่าค่ะ
ดิฉันไก่ค่ะ
ดิฉันปุ้ยค่ะ
ค่ะโต้ลมหนาวอย่างนี้นะคะ ก็ไม่พ้นที่จะพูดข่าวแรกก็คือข่าวเรื่องรักใคร่ๆนะคะ ก็ลมหนาวอย่างนี้นะคะ ใครที่ไม่มีคู่ก็สมควรจะหาคู่ได้แล้วนะคะ อย่างเช่นท่านตากล้องเสื้อเหลืองตัวนี้นะคะ กล้องซูมนะคะกล้องซูมหน่อยค่ะ
ซูมช่วยซูมหน่อย
ช่วยซูมหน่อยค่ะ ก็ไม่บอกจะไม่ประสงค์จะออกนามแค่บอกว่าอาจารย์รัฐพงศ์ปกแก้วค่ะ แล้วก็ ถ้าใครไม่มีคู่นะคะ ก็หาคู่ได้แล้ว ส่วนเรื่องจะรักใคร่ๆกันก็ดูดีๆให้ดีนะคะ อย่างเช่นของคู่ของใครนะคะ คุณไก่คะ
ของคุณชาคริตกับจักรจันทร์นะคะ
ค่ะ
แหมพวกผู้ชายนี่ใช้ไม่ได้เลยนะคะ ไม่เจ้าชู้ก็หนึ่งหญิงสองชายเฮ้ย
แล้วคุณล่ะคะ
ดิฉันถึงไม่มีคู่จนถึงบัดนี้ไงล่ะคะ
ให้เขาไปค่ะ
ค่ะ ก็มาพักเรื่องรักๆใคร่ๆกันก่อนนะคะ ก็มาฟังเรื่องนี้กันบ้างนะคะ ก็ได้มาจากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะคะ ซึ่งพาดหัวข้อข่าวไว้ว่าเย็นตาโฟมรณะ ซอสปนสารหนูตะกั่วอื้อนะคะ เราก็มีภาพของเย็นตาโฟให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ เผื่อบางท่านไม่รู้จักนะคะ
ตากล้องกระซูม
ซูมค่ะ ตรงนี้นะคะ
และภาพข้างล่างนี้นะคะ ก็คือโครงสร้างของสารปองโซ 4R นะคะ ซึ่งเป็นสีผสมอาหารนะคะ ค่ะจากข่าวนะคะได้กล่าวไว้ว่านางสาวนฤบลคงทนนะคะ นักวิชาการข้อมูลของสถาบันอาหารนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าจากการสุ่มตัวอย่างซอสเย็นตาโฟนะคะ ที่วางขายอยู่ตามท้องตลาดนะคะ นำมาวิเคราะห์หาค่าของสาร ตกค้างสีแดงนะคะ หรือว่าสารปองโซ 4R นะคะ ซึ่งเป็นสีผสมอาหารนะคะ ที่ได้รับอนุญาตจากอย.นะคะ แต่จะต้องใส่ได้ไม่เกิน 50 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโลกรัมนะคะ แต่จากการตรวจสอบนะคะ ก็พบว่ามีซอสอยู่ 5 ยี่ห้อนะคะ ซึ่งพบปริมาณของสารปองโซ 4R นี่นะคะ สูงถึง 109.05 ถึง 275.70 มิลลิกรัมต่อ 1 กิโลกรัมนะคะ และนางสาวนฤมลคงทนนะคะ ก็ยังได้กล่าวต่ออีกว่านะคะ ท่านผู้บริโภคที่ชอบรับประทานเย็นตาโฟนะคะ เฉลี่ยสัปดาห์ละ 3-4 วันนะคะ หรือว่ารับประทานทุกวันนะคะ แล้วบังเอิญรับประทานเย็นตาโฟที่ใช้ซอส ซึ่งมีส่วนผสมของสีบองโซโฟอาร์นะคะ ซึ่งเกินปริมาณที่กำหนดนะคะ สารเหล่านี้ก็จะตกค้างอยู่ในร่างกายเป็นจำนวนมากนะคะ พอร่างกายของเราเนี่ยนะคะ จะขับถ่ายออกมาไม่หมด ถึงแม้ว่าสารตัวนี้นะคะ จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายโดยทันทีเหมือนกับเชื้อโบทูลินัมนะคะ แต่ในระยะยาวนะคะ สารตัวนี้ก็จะก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ
อ้าวแล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเราชอบกินมากๆล่ะคะเราจะมีวิธีการหลีกเลี่ยงหรือว่าเลือกที่จะรับประทานเย็นตาโฟได้ยังไงล่ะคะ
สำหรับผู้บริโภคนะคะที่ชอบรับประทานเย็นตาโฟเป็นพิเศษนะคะก็ควรเลือกร้าน เย็นตาโฟนะคะที่ใช้ซอสที่มีส่วนผสมของ ที่ ทำจากเต้าหู้ยี้นะคะเพราะจะไม่มี สีสังเคราะห์ผสมอยู่นะคะหรืออย่าเลือกกินร้านที่มีซอสสีแดงสดจนดูน่ากลัวค่ะ
ดีนะที่ฉันไม่ชอบกินเนี่ย
ก็คุณเป็นอิสลามไหมคะ
โห
กินได้ด้วยเหรอคะ
กินได้สิคะเอ้า <laughs> ค่ะแล้วสำหรับโทษของไอ้คนที่ฝ่าฝืนล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณไก่
ค่ะสำหรับ ถ้าหากว่าเรามีการตรวจพบว่า มีการใช้สารต้องห้ามหรือว่าใช้สารเกินปริมาณที่กำหนดนะคะที่ผิดตามพระราชบัญญัติอาหารนะคะปีพุทธศักราช 2522 นะคะหมวดที่ 4 เรื่องการควบคุมคุณภาพอาหารนะคะมาตราที่ 25 26 และ 27 นะคะก็จะถูกดำเนินคดีทันทีนะคะตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 281 พุทธศักราช 2547 เรื่องวัตถุเจือปนอาหารค่ะ ป้าปุ้ยมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมคะ
หลับป้าหลับแล้วมั้งป้าหลับหรือยังคะ
ก็สำหรับ มาตราที่ 26 แล้วก็ 27 นะคะ ก็คือเขาจะบอกไว้ว่า มาตราที่ 26 นะคะ อาหารที่มีลักษณะดังกล่าวดังต่อไปนี้ก็คือถือเป็นอาหารที่ไม่บริสุทธิ์ก็คือ มีสิ่งที่น่าจะเป็นอันตรายแก่สุขภาพเจือปนอยู่ก็อย่างเช่น สารปองโซโฟอานะคะ ซึ่งกินไปแล้วก็อาจจะไปสะสมในร่างกายแล้วก็ทำให้เกิดมะเร็งได้นะคะ ค่ะ ก็มาตรา 27 ก็คือ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็คือเขาใช้ส่วนผสมที่เป็นวัตถุเจือปนอื่นเนี่ยแทนเข้าไปในส่วนผสมของเย็นตาโฟดังกล่าวก็คือทำให้เกิดอันตรายกับผู้บริโภคนะคะ ค่ะสำหรับ SMS 10 สายแรกที่ส่งเข้ามานะคะ เราจะแจกหนังสือนะคะ เสียงร่ำไห้ที่เงียบงันนะคะของซันซาบุโรโอเอนะคะ ช่วยกันส่ง SMS ส่งความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ
ที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ
ค่ะแล้วตุ๊กตาตัวนี้ล่ะคะ มันเอามาทำไมคะ
เหลือเวลาอีก 15 วิ
เดอะด็อกมานะคะ ก็จะแจกให้เป็นของขวัญสำหรับผู้ที่โทรมาสายแรก 040413749 ค่ะ ถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อได้นะคะ
15 วินาทีครับ
ค่ะ สำหรับ
ค่ะข่าวปิดท้ายวันนี้นะคะคงไม่พ้นเรื่องไหนไปไม่ได้นอกจากเรื่อง